ทำไมต้อง HMR ทำบ้านยุคใหม่ Inside Built In อันนี้คือหน้างานจริงเขาว่าหน้างานจริงของงานทำ
ครับ
Built In ที่เป็นแบบพ่นสี
งานสีพ่นก็จะเป็นแบบว่าอีกคุณภาพหนึ่งนะครับผม
นี่ พอคุณใช้วัสดุที่เขามีมาตรฐานสามารถเพิ่มลูกเล่นได้อย่างหลากหลายให้กับดีไซน์ตอบโจทย์มาก
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ The Room Maker นะครับวันนี้พามาดูเลยว่าทำบ้านยุคใหม่ทำไมต้อง
ใช่
HMR
คือวันนี้พามาดูบ้านเพื่อนเราเลย
ใช่
หลังนี้เนี่ยเป็นการแบบว่าเขารวบเอาสองหลังรวมเป็นหลังเดียวแต่ทีเนี้ยวันนี้ที่พามาดูเนี่ยมันเป็นงาน
<laughs> โอ้ย
built-in ที่แบบว่าเรียกได้ว่ากระหน่ำเลย
ผมว่าเราก็พยายามไปหา connection ต่างๆมาเพื่ออยากจะเอามาฝากแฟนรายการจริงๆว่าเฮ้ยโหทำบ้าน
ครับ
Room Maker แล้วแบบวางแต่เฟอร์นิเจอร์ลอยตัว
ใช่ใช่มันมีหลายสไตล์คือบางหลังเนี่ยเขาเป็นงาน modern classic เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีงานแต่งผนังงานทำ built-in พวกเนี้ยเยอะแต่วันเนี้ยเรามาเล่าเรื่องใหม่เราใช้นี่ครับยากันยุงยากันยุงเราเอายากัน
โอเค
HMR หยอกหยอกรู้อยู่แล้วแหมแค่นี้
HMR
HMR หยอกนะครับ
โอเคบางคนก็จะเรียกว่าไม้เขียวทนชื้น ไม้อัดทนชื้น
ครับ
ไม้อะไรต่างๆหรือแต่ก็เราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแฟนเพจมีการแบบรู้เรื่องเกี่ยวกับ HMR ไหมก่อนหน้านี้
ที่คุณลองไปถามดู
ใช่เราก็ลองไปถามดูว่ารู้จักไหมไม้เขียวเหนียวซับ
รู้ไหม
HMR คือต้องบอกว่าพอเราถามจากคอมเมนต์ต่างๆที่ inbox เข้ามาด้วยบางคนก็จะแบบเอ๊ะมันทนน้ำทนชื้นเป็นยังไงอายุการใช้งานยาวนานไหมอะไรต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาเล่ากันนะ
ครับ อ่ะ
แต่ต้องบอกว่าภาพรวมของบ้านที่เราพามาดูเนี่ยมันจะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นหลังใหญ่แล้วทุบติดกันอีกนะครับจริงๆมันอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรก็ชื่อว่าโครงการ
ครับ
Perfect Place 2 รามคำแหง
ก็เป็นโครงการแบบนานแล้วแหละแล้วเขาก็มาซื้อบ้านแล้วก็รีโนเวทขึ้นมาใหม่
ใช่ใช่ แล้ววันนี้คือได้ไอเดียของ Built-in จัดเต็มแบบ
ครับ
Inside แน่นอนนะครับ Inside แค่ไหนไม่รู้ว่าเนี่ยของชิ้นงานลิ้น
อันนี้ช่างอ่ะขึ้นอยู่นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยพวกเนี้ยมันจะมาจากเริ่มต้นเลยมันก็จะเป็นพวกไม้อัดเนาะแล้วก็ไปสู่พวก
ชักวางถอดอยู่ตรงนี้
particle board เป็นแบบว่าเมลามีนเป็นแบบ MDF อะไรเงี้ยมันก็เป็นนวัตกรรมวัสดุที่มัน develop ขึ้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยที่ใช้การคือเนี่ยครับเขียวๆนี่แหละ HMR เนี่ย
ไอ้คำว่าเขียวๆเนี่ยเอาให้ดูนี่เขียวๆเป็นอย่างนี้อันนี้คือแผ่นดิบแผ่นดิบเนี่ยจะเอาไปใช้เป็นตัวประกอบของโครงสร้างเพื่อให้เกิดความแข็งแรงคือด้านหน้าเนี่ยพอไปทำสีอ่ะบางทีเราดูไม่ออกใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ใช่
แต่
ดูด้านข้าง
ด้านในเป็นจุดสำคัญที่เขายังไม่ได้เก็บสีแล้ว
พวกเนี้ยเป็นลอนจริงๆอ่ะจะเห็นงานหลังๆเขาเรียกเป็นงานสไตล์พวกงานแบบคาเฟ่งานแบบสีแบบว่าเป็น
ลอน
Pantone แบบ soft ๆอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นพวก CNC พวกเนี้ยก็จะมีลอนให้เลือกหลายรูปแบบเลยครับ
โอเคอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มแต่ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเราพาไปดูอ้าวแล้ว HMR เรารู้แล้วว่าวัสดุเขาคืออะไรย่อมาจาก
ครับ
High Moisture Resistant Board วันนี้เราจะมาพูดถึงแบรนด์ที่ชื่อว่า Agrofiber นะครับต้องนับว่าเป็นเจ้าแรกที่เปิดตลาด HMR ในไทย
ครับ ครับ
การที่ใช้วัสดุที่ไม่แปรเปลี่ยนสภาพได้ง่ายโดนความชื้นโดนความร้อนไม่มีการยืดหดขยายอย่างทำให้สร้างความรำคาญทำให้ built-in เลยนะเสื่อมสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆเจาะลึกรายละเอียดกันต่อโอเค
ครับ พาเดินดูกัน ครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราเดินเข้ามาเนี่ยมัน ต้องเป็นส่วนทานอาหารแน่นอนคือเราไม่เห็นไปก็รู้ใช่เพราะเขามีการบล็อกไฟไว้ละตรงนี้ก็น่าจะตรงกับโต๊ะอาหาร
dining ครับ โอเค
นะครับแล้วก็ถ้ากองอยู่นู้นจะเห็นว่ามันเป็นการที่ช่างเขาเตรียมพวกงานลิ้นชักต่างๆไว้ซึ่ง
เขาก็จะถอดมาพ่นสีอะไรก็ตาม
ใช่ก็คือใช้พวก HMR ตัวนี้แหละมาทำเป็นโครงตู้ได้เลยนะครับว่ามันมีความแข็งแรงแล้วก็สามารถยึดเกาะพวกอุปกรณ์
ครับ อ๋อ
fitting รางลิ้นชักต่างๆได้เลย
ได้แน่นครับ
คือครัวเป็นบริเวณที่มันมีความชื้นเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ยการใช้ไม้อัดหรืออะไรเงี้ยอนาคตมันก็จะมีปัญหา
ครับ แน่นอน
อันนี้มันแค่เป็นตัว support ทีนี้ก็มาดู finishing บนนี้ว่าอาจจะเป็น top หินยาวไปเป็นหินควอตซ์หินเทียมหรือว่าหินจริงอันนี้ก็แล้วแต่ทางดีไซน์ของเจ้าของบ้านแต่เราจะ
แล้วแต่ budget ด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคืองานตัดมันค่อนข้างจะทำให้เนียบได้ง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้เนี่ยบางทีตอนหลังๆผมเคยไปใช้กับพวกหน้าบานตู้อย่างนี้ก็ใช้ได้นะหน้าบานตู้เปิดหน้าบานประตูอะไร
ครับ เดี๋ยวเอาเข้าจริงตรงนี้เพราะว่ายังไงวันนี้บ้านยังไม่เสร็จอยู่แล้วแต่เข้าใจธีมของเราในคลิปนี้แล้วนะเราจะพามาดูในบ้านที่เห็นทั้งการสร้างการทำสีเดี๋ยวจบใน finishing เป็นยังไงเราจะได้พอเห็นแล้วก็เรียกได้ว่าไม้
จริงๆจะ
HMR ของ Agrofiber เนี่ยผ่านการรับรองมาตรฐานสากลมานะครับทำให้ไม้เนี่ยมีความเหนียวแข็งแรงมากกว่าเจ้าอื่นในท้องตลาดฉะนั้นการใช้วัสดุที่ดีๆไปเลยย่อมตอบโจทย์มากกว่า
ครับ ใช่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเขาใช้ข้างผมขอติดตัวไปเลย
ตรงอื่นไหม
<laughs> ชอบ
อย่างที่เราบอกว่าบ้านหลังนี้คือบ้านสองหลังที่ทุบเชื่อมเข้าหากันตรงนี้แหละคือส่วนที่เชื่อมอันนี้คือหน้างานจริงคำว่าหน้างานจริงของงานทำ
ครับ ครับ
built-in ที่เป็นแบบพ่นสี
งานสีพ่นก็จะเป็นแบบว่าอีกคุณภาพหนึ่งนะครับผมจริงๆคืออยากให้เห็นว่าคุณภาพของการใช้งานน่ะคือบ้านหลังเนี้ยลงทุนทำ
นี่
built-in ขนาดเนี้ยถ้าไม่มั่นใจในคุณภาพของวัสดุก็คงไม่กล้าใช่ไหมอันนี้คือเอามาทำเป็นประตู
ครับ ใช่ ถ้าเห็นตัววัสดุเนื้อในเขาเนี่ยใช้ HMR เหมือนกัน
อืม อืม
แต่ HMR เนี่ยมันคือผิวนี้เลยนะ
อืม
นี่มันคือผิวตัวนี้ที่เรียบๆตรงนี้เลยนะแล้วพอช่างเข้ามาพ่นสีครับดูความเรียบของเขาไม่มีตะปุ่มตะป่ำมาประกอบ
ครับ ใช่คือเพราะสุดท้ายอ่ะหลังเนี้ยเขาจบด้วยเป็นการที่ใช้เป็นสีพ่นขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ
โอเค
combine ตามความเหมาะสมอย่าง
ครับ
detail บัวบางตัวอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็นไม้ที่มันมีเขาเรียกสำเร็จรูปอยู่แล้วเงี้ยมาตัดใส่เงี้ยก็จะง่ายกว่า
อ่ะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบริเวณชั้น2 กันซึ่งบันไดของบ้านหลังนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับอาจจะเห็นว่ามีงานตกแต่งเป็นแบบ
ครับ
built-in ไล่กันไปเลยนะครับทั้งตัวนี้เลยดาโด้เหรอ
ดาโดใช่มันก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบว่าตกแต่งผนัง
ก็จะเห็นว่าอันนี้พอเป็นงานสีพ่นนะครับเขาก็จะมีการ
ครับ
wrap พวกกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวพ่นเนี่ยมันจะเห็นริ้วรอยในการพ่นอยู่นะครับ
คืองานพ่นมันจะไปยุ่งยากตรงนี้แหละมันจะต้องคอยกันต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวมาดูที่ชั้น2นะครับ
โอเค ไปครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้น2
ชั้น 2 จะมีความคืบหน้าของงานไปพอสมควรนะครับพอคุณใช้วัสดุที่เขามีมาตรฐานสามารถเพิ่มลูกเล่นได้อย่างหลากหลายให้กับดีไซน์อ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยมันทำมาเป็นลักษณะเหมือนแบบที่นั่งเหมือนประมาณโต๊ะญี่ปุ่นเก้าอี้ญี่ปุ่นสอดขาลงไปได้เนาะอันนี้ก็สามารถใช้
เป็นต่าง ครับ ครับ
HMR ได้พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบผมว่าเป็นนุกเป็นพื้นที่นั่งอาจจะกิน breakfast อะไรได้โดยที่ว่าหรือว่ากินอะไรกลางคืน โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องเดินเพราะบ้านใหญ่มากลงไปข้างล่าง
เป็น family เหมือนกับว่าครอบครัวแบบว่าสามารถมีแบบครับโดยที่ไม่ต้องลงไปข้างล่าง
โอเคนะครับมาดูกันต่อครับใน
เนาะ พามาที่ Master Bedroom เลยเพราะว่าห้องเนี้ยอยากให้เห็นว่ามันเป็นห้องที่มันใช้ทุกอย่างเนี่ยเยอะเลยกรุแทบทุกผนังเลย
Master Bedroom นี่ ใช่ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่ทำเป็นตู้ขึ้นมาครับผมเปิดก่อนว่ามันเป็นตู้อะไร
เขายังอ๋อบานโกด
อ๋อก็จะเป็นแบบว่ามีความลึกอาจจะเป็นตู้แบบเก็บกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยครับก็นี่คือ
ตู้เสื้อผ้า อ๋อ
HMR ทั้งหมดเลยนะครับส่วนหน้าบานก็จะมีการมาตกแต่งโดยการใช้พวกคิ้วต่างๆให้เป็นสไตล์
ครับ
modern classic แล้วก็เป็นสีพ่นคือต้องบอกอย่างนี้ว่าคือผนังอ่ะดูผนังนี้ก็ได้
แต่ ผนังนี้
ใช่คือบางครั้งเนี่ยไอเนี้ยมันเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนแบบเดิมที่ไม่ได้
ว่ะ ครับ
skim มันก็จะเกิดเม็ดทรายอย่างเงี้ย
มีเมสไซมีความเป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่
ใช่คือบางทีเนี่ยเขาก็ไม่อาจจะอยากให้มันต้องมา skim เยอะอย่างเงี้ยครับตัว HMR ก็เป็นตัวช่วยที่ไม่ต้อง skim กรุลงไปแล้วทำสีพ่น
ใน ถ้า ก็คือถ้าจะกั้นผนังทำเป็น built-in อะไรอยู่แล้วใช้ HMR กั้นก็ได้อ๋อ
ใช่ ใช่ก็คือผนังก็จะเรียบร้อยสวยงามนะครับเรียบเนาะ
โอเค นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในหัวเตียงห้องนอนกันครับเดินถัดกันเข้ามานะครับโอเคเข้าใจแล้วตัวฉากกั้นเมื่อกี้ที่เราเห็นข้างหลังเป็น HMR
ครับ ครับ มันจะเป็นพวกแบบเก็บกระเป๋าอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยด้านหน้า
แต่ตรงนี้ก็คือด้านหน้าเราทำเป็นเหมือนตู้
ครับ ใช่ผมเข้าใจว่าแผงชิ้นเนี่ยน่าจะกั้นด้วย
วางทีวี
HMR ขึ้นมาแหละเพราะว่าเป็นตัวแบ่ง partition ไม่งั้นเปิดประตูเข้ามามันเจอห้องนอนเลยมันอาจจะดูแบบไม่ secure นิดนึงเวลานอนก็คือสร้างแผงนี้ขึ้นมาด้วย HMR เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็มีการตกแต่งอันนี้คือ
โอเค
CNC รู้อยู่แล้วส่วนหัวเตียงเนี่ยก็ใช้เป็นวัสดุ HMR เหมือนกันแต่ก็จะมีลูกเล่นคือการเอาลอนเนี่ยเราไม่อยากให้มันดูแบบไม่มีที่มาที่ไป
ใช่ครับ อ๋อ โอเค
ก็กระจายไปอยู่ที่หัวเตียงให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับถ้าจะเห็นว่าเขาอะ
โอเค
plain ด้วยสีขาวครีมอยู่แล้วแหละแล้วก็มีสีเทามาตัดเบาๆให้บ้านมันดู
โอเค
soft ๆเนาะ
แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่ควรจะต้องใช้และคุ้มค่าที่สุดคือตู้เสื้อผ้าครับ
ถูกใช่ ครับคือบางคนมีคำถามว่าแล้วไม้อัดมันยังใช้อยู่ไหม
ก็ใช้ได้
อันนี้เท่าที่เคยคุยกับช่างมานะคือบางทีอะตัวเนี้ยเอาไปทำฝ้าดีไซน์ที่เป็นซ่อนไฟฝ้าหมักร่องอะไรก็ได้แต่ตอนนี้ไม้อัดอะเท่าที่ผมรู้สึกคือมันยังใช้เหมาะสำหรับงานที่มันเป็นการดัดโค้งอยู่
ครับ โอเค อ๋อ
มันก็อาจจะไปตอบโจทย์เรื่องของความ flexible ตรงนั้นมากกว่า
บางอย่าง หรือว่าบางทีอยู่ที่ความชำนาญของช่างในเดิมๆด้วยก็อาจจะต้องในการทำ
อืม ครับ
built-in ในการหา interior หรืออะไรต่างๆเนี่ยจริงๆเราในมุมคนที่สื่อสารให้กับเจ้าของบ้านเนาะ
อืม
เราก็อาจจะต้องบอกว่าลองพิถีพิถันในการเลือกใช้ตัวไส้ในตัวโครงรับน้ำหนักอะไรต่างๆให้เป็นวัสดุ HMR ที่ดีไปเลย
อือฮึ
จบปัญหากว่า
ครับ
คุณอย่าลืมช่างเขาอาจจะทำบ้านคุณ1ปีแต่คุณอยู่บ้านไป
อืม
20-30 ปีคุณจะต้องอยู่กับเขาไปอีกนานเลือกวัสดุที่มันตอบโจทย์ไปเลยดีกว่าติดตั้งเป็น
อ่า
built-in เราก็จะได้เห็นสักทีว่าเฮ้ย
อืม
พอพื้นที่เราเป็นขนาดที่จะต้องสั่งตัดพิเศษเหมือนสูทเลยเหมือนเสื้อสูทเอาให้มันฟิกพอดีกับพื้นที่ลองดู
ครับ อือฮึ ก็เป็นงาน built-in ที่เขียนแบบขึ้นมาให้ลงกับพื้นที่นะครับก็เท่าที่เคยใช้งานดูผมชอบใจมากเรื่องของความเร็ว
ครับ
คือวัสดุมันทำให้ช่างวางงานได้ง่าย
ครับ
นะครับแล้วก็เก็บงานได้เรียบร้อยทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์นั่นแหละว่าคุณจะต้องการให้หน้าบาน มันมีรายละเอียดแบบไหนยังไงก็อันนี้ก็แล้วแต่ลองปรึกษาดีไซเนอร์ดูเนาะ
โอเคฉะนั้นวันนี้เหมือนจะพามาให้ดูเห็นกันจะๆเลยว่าตอบโจทย์มาก
อืม
บ้านโมเดิร์นคลาสสิกอยากทำสีพ่นอยากได้สีเรียบๆเนียนๆวันนี้แนะนำให้ใช้
ครับ อืม
HMR ทั้งหลังไปเลย
ใช่สำหรับงาน built-in นะใครที่แบบว่าทำบ้านแล้วแบบว่าอุดมไปด้วย built-in อย่างเงี้ยก็เป็นวัสดุที่ลองหันมาให้ความใส่ใจแล้วก็ศึกษาดู
เห็นภาพรวมของบ้านไปแล้วผมเชื่อว่าคุณก็เริ่มมั่นใจในการใช้งาน
อืม
built-in อยากจะสั่งช่างไปใช้งานมันตอบโจทย์ว่ะมันสวยว่ะแต่เนื้อวัสดุของเขาจาก
ครับ
Agrofiber เนี่ยเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับผม
อิ่มอกอิ่มใจนะครับกับ
ครับ
built-in วันนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะอินมากกว่าเดิมนะโอเค
คุณมาเพิ่มเติมเรื่องคุณสมบัติของวัสดุหน่อย
ใช่ครับแบรนด์ที่บ้านหลังนี้เลือกใช้นะครับต้องบอกว่าทั้งหลังเห็นสีเขียวๆเห็น built-in เขาใช้
ครับ อืมอืมอืม
Agrofiber ทั้งหลังนะครับ Agrofiber เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ทำตลาดเรื่องไม้
ครับ ครับ อือฮึ
HMR ในไทยฉะนั้นเรื่องการพัฒนาคุณสมบัติของวัสดุอะไรต่างๆมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยเขาดีเด่นมาอยู่แล้วแหละต้องบอกอย่างนี้นะครับบางทีต้องบอกว่าถ้าเรามาพูดถึงในแง่ของว่าโอเคเราเห็นไม้อัดสีเขียวเหนี่ยวซับแบบนี้นะครับแล้วเราไปเห็นวางขายตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือใดๆก็ตามที่คุณเจอ
ครับ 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 อ่า มันคล้ายๆกันหมด
มันคล้ายๆกันแต่ต้องบอกว่าข้อแตกต่างของ Agrofiber ล่ะคืออย่างนี้หลังจากที่เราได้พูดคุยกับเขาแล้วอย่างแรกน่ารักมากในเรื่องของการที่ว่ามีการปลูกไม้ยูคาลิปตัสมาใช้งานเป็นส่วนประกอบหลักแปลว่าอะไรก็คือเป็นไม้ป่าปลูกเชิงพาณิชย์เราไม่ได้ทำลายป่านะครับโอเคอย่างที่2ต่อมาคือเขาน่ารักมากในการที่ว่าเขาอยากได้ไม้ที่มีคุณสมบัติดีแตกต่างจาก
อืม ครับครับ อืม ใช่ อ่าฮะ อ่า ครับ อ่า
HMR ทั่วไปตามท้องตลาดเขาเลยใส่เนื้อไม้ให้เยอะมากขึ้นไปหน่อยเพื่อให้คุณผู้ชมมีความรู้ความเข้าใจในตัววัสดุนี้จริงๆและที่สำคัญคือของ
ครับ
Agrofiber ครับเขาผ่านมาตรฐานในระดับสากล
อืม
แปลว่าถ้าคุณผู้ชมห่วงในเรื่องของความทนทานการบิดตัวการเปลี่ยนสภาพในสภาวะอากาศเมืองไทยเนี่ยเขาผ่านมาตรฐานมาหมดแล้วในเกรดที่เป็น
ครับ
V313 นะครับก็ใช้งานกับบ้านไปได้ยาวๆเลย
อือฮึ คือจริงๆต้องบอกว่าบางทีอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ดีไซเนอร์ที่ recommend ให้เจ้าของบ้านใช้นะพวกคุณภาพที่ดีมันอาจจะหมายถึงว่าเจ้าของบ้านด้วยบางที
ใช่ ก็ต้องรู้ด้วย
สมัยเนี้ยคุณก็ต้อง research ด้วยแล้วก็สเปคไปตอนไม่ว่าที่ผู้รับเหมาจะมาตีเป็น
ครับ
BQ หรือว่าบางทีก็ช่วยให้แบบดีไซเนอร์บอกเฮ้ยผมอยากใช้ยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็หาข้อมูลตัวเองได้แล้วแล้วก็มา
ใช่
ช่วยให้แบบดีไซเนอร์เป็นคนที่จัดสรรออกมายังไงให้มันแบบสวยงามลงตัวเนาะ
ครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเป็นไม้ HMR นะครับของแบรนด์ Agro Fiber นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์อื่นๆ
ครับ
Agro Fiber มีอีกเยอะเลยนะครับไม่ได้มีแต่ไม้
ใช่
HMR นะติดตามได้ในช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้ให้อยู่หรือลงไปดูในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้คุณดูรายละเอียดเพิ่มเติมเลยว่า
อ่า ครับ
คุณสมบัติเขาเป็นยังไงราคาเขาเป็นยังไงหาซื้อได้ที่ไหนอะไรต่างๆนะครับก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้ไอเดียนะครับเป็นโอกาสดีจริงๆที่ Roommaker ได้มีโอกาสพามาชมบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้
ใช่ ครับ
นะครับสวยงามแล้วก็จัดเต็มเลยทีเดียว
อือหือ
และสำหรับวันนี้นะครับไอเดียของการทำบ้านและนับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านรีโนเวทนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับผม